สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดหม้องกินข้าวค่ะฮอดพุทไธสงพี่น้อง ไปเรียกเอาแนวกินแล้วก็จั่งสั่งต้มปลาคือมื้อนั้นนำแหน่เด้อ ซดร้อนร้อน อื้อหอม
พ่อไม่ฟ้องมากัดก็มัน
มันคือใหญ่ไวแท้ว่าหมา เอาต้มปลาปิ้งไก่ตำบักหุ่งไปจั่งซั้นล่ะ
เอาต้มปลานี่ได้จ้าต้มปลานิ่ม
อันใกล้เหลือแต่เป็นโตบ่จ้ะ
เอาเครื่องขายบ่ค่ะ
ยังไม่ได้ประเดิมเลยจ้ะ
เอาตัวนึงโลด
เอาตัวนึงเลยจ้ะประเดิมตัวหนึ่งเลยเนาะ
บ่เอา เอาต้มปลานิ่มตัวหนึงเอาต้ม
โอ้ โอ้ตะลึงความสวย
เอามาพรุ่งนี้เอาข้าวปุ้นให้หนูน้ำหน่อยได้แม่จะหน่อย
ต้มปลาแล้วก็ปิ้งไก่แล้วก็ตำบักหุ่ง
ต้มปลานิลแล้วก็ไก่ย่างส้มตำเอาไหมคะ
จ้ะแล้วก็ข้าวเหนียว
ส้มตำเอาค่ะ
ส้มตำปูปลาร้าเนาะ
ไก่
เชิญนั่ง
ข้าวเหนียว
ย่าง
จ้า
ข้าวเหนียวสาม
ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ขนมจีน
ข้าวเหนียวสามขนมจีนเอาไหมคะ
ขนมจีนสิบบาท
จ้าขนมจีนจานหนึ่งเชิญนั่งจ้า
จ้ะ จ้ะห้องน้ำอยู่ไสน้อ ข้างล่าง
ห้องน้ำลงไปข้างหลัง
อ๋อโอเค โอ้ คือฟ้าวล้างมือแท้ว่าทหาร พี่น้องเบิ่งทหารเลย ทหารฟ้าวล้างมือแล้วเตรียมอาวุธแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
ทหารมาขาเหี้ยนวะ
มือไม่ต้องล้างอย่างเห็นบอคุณดำปื้อปื้ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ทหารคือขาเหี้ยนแท้
บอหรือเออมาแม่น้อย
มาล้างมือเออ
ล้างมือก่อน นั่นแหละ
อุ๊ยมันมาล้างก่อนมือแล้ว เดี๋ยว มาดมเบิ่งมันบอกมาดมเบิ่ง <laughs> โอ๊ยปวดขา
พ่อปุ้ย
ฮะ
หนูเหมือนคนใกล้ตายเลยอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นหน้าตาแบบสะลึมสะลืออย่างนั้นน่ะ
หนูเป็นอย่างหนูก็รู้อย่างวะเมื่อคืนเลยอีแม่อยากหนูนอนหนูหนูว่าให้แล้วสิล่ะนี่อย่างแม่
<chuckles>
คนเอาหมอนกับผ้าห่มลงมาบ่ได้นอนหนูว่า
เออ เออ
เลยว่าเบิดเวลาแล้วเธอฉันสินอนแล้วว่ะ
บัดยามนั้นบัดยามนั้นจั่งว่าลูกติจักหอบอิหยังอุยุอะยะติบัดนี้แย่งนอน เออเรียกแบบ
เพิ่นเด้เพิ่นวางแผนในมื้อแลงเพิ่นสิไปไสเกาะพ่อปุ้ย
นกฮูก
ไปตะลุงฮู้เป็นขาประจำแล้ว
ใครยังไม่ได้ล้างคะมาล้างนะคะ
ฉันนี่แหละ ฉันนี่แหละ ฉันยังไม่ล้างฉันจับกล้องอยู่
คุณอัชราคะ
พูดอะ ขนาดบ่ทันได้กินยังหาวแล้วเอ้า
คุณอัชราคะ
เฮิบเฮิบเฮ้ยออกกำลังกายวะ
คุณอย่าลืมนะคะ คุณต้องล้างมือนะคะ เด็กๆเราถึงไหนแล้วเนาะ
อ้วนนะ
พุทไธสง
เด็กๆแม่เขาถึงไหนแล้วแม่
โอ้เด็กน้อยบอกว่าโอ้ยไอ้ต้นหลิว
เออ
ลองโทรถามมันสิล่ะเจ๊ฮอดไสแล้วล่ะ
เขาจะกินพร้อมเราหรือเปล่า เพราะเขาตามก้นเรามาติดๆ
ขนาดบ่ทันได้กินต้มปลายังหาวเฮิบเฮิบซอยกินต้มปลาหัวเอออ่ะอ่ะหนึ่งสองสามแนบแนบแนบเออไป
แม่เอาจังยี่สิบว่าแม่
เออ
อ่า
เออ
โอ้
เออ เขาเจ้าหัวขวัญ
แม่แล้วมันบ่อิ่มเขาง่ายเด้อ
เยี่ยวสิแตก ไปไหมแม่ออกหน้ามากไปไหมเร็วๆ
เออเออไป
อ่า
พี่เลี้ยวอยู่ไหน
<laughs> ขอสารประจำติ๋มกุสุมา
พี่พี่พี่เลี้ยวบ้างว่าเป็นนางเด้
<laughs> ที่เหลียวเบิ่งกำลังงงอยู่ติว่าแม่นแม่นบ่ติ
เขาพูดแล้วเขาบอกจาก
อ๋อ
แม่หนูว่าจะบอกมันนี่นั่งอยู่หลังนั่งอยู่เถียงนะ
ใหญ่บ่
กินข้าวเจีย
หัวเขาออกจากงานบ่
เขาบอกจากปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเลยเอาเลยเอาเลย
จะได้อารมณ์ดี
ถึง
กินเลย
ถึงไหนกันแล้ว
แล้วแต่จะเติมน้ำมันว่าหันเรียกว่าผู้ออกนะ
ญี่ปุ่นฮอดอันพยัคฆ์แล้ววะ
สายตาของอา
ก่อน
น้องมีค่าในหัวใจ
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นแล้วเออเป๊ปซี่นะ
ปลายก็
เสิร์ฟเสิร์ฟนะเออ
แม่บ่น้อง
แม่แม่มาตัวใหญ่
<laughs> พี่น้อง
ไปไปไป
ไม่ยแหม่มฟ้าวไรตอนลงรถโอ้ยหัวต่ำน่ะ
ว้าหัวของ
ว่างานเป็นลูก
แม่แหม่มหัวต่ำรถปูเลยนะพี่น้องหิวข้าวหลาย
เงียนเงียน
ยิ้มเอ้ยมันมีของกิน
มันแรงหนูไปกินเนาะ
อืม
ท้องกินแล้ว
<laughs>
แล้วอหย่างแม่
เจ้ย
ไผเจย
เจ้ยได้ดอกบัวว่าเจ้ย
เออ เออคือเจออีหลีวะเดี๋ยวขึ้นอีเดี๋ยวขึ้นเออ
คือหยังอ่ะ คือหยังผู้ใดซื้อเจย
ท้องเอียงกับพวกเนี่ยท้องเก่าโอ้โมแมนโมแมนเจ้ยเจ้ยไอแยม
ไอ้แย้มไอ้แย้ม
ปุ้ยบอกกันพี่
ทองนั่นแหละเจ้ยคือคือเจ้ยเอ้า
ทรงผมก็เจอ อยากมอง
แต่ว่าพี่ช่างทำดีมากไม่เจ็บ
สวยสวยแต่งหน้าสวยอยู่
แต่งหน้าปะหนูบอกเพื่อนว่า พี่คะ อัน
อ่ะเสิร์ฟจ้ะ
ตลกสามสิบนาทีเพื่อนว่า
อืม
ไม่เป็นไร แป๊บเดียวพอนะ เร็วอีหลี
แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดเร็วอีหลีเด้แต่ง
เร็วมากแล้วก็ บอกหนูบอกว่า ขอบาร์บี้เด้อค่ะไม่บาร์บี้อีหลี
ไหนแล้ว
เอาหนูเพิ่งโทรมาขัน
เขาก็โทรกับมึงไม่ติม
ปั๊มไหนอ่ะ
หนูว่าก็โทรเงิน
ไอ้แพงหัวหัวก็โทรวางว่างั้น
บอกอีกยี่สิบนาทีหอดบ่
มานี่เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ถ้าใกล้กันก็แวะมากินข้าวนะเออเออแพงมันหัวกระวางสายว่างั้นแม่บ่ฮู้ว่าลูกโทร
จักแล้วบ่บอกแม่ว่าโทษ
แม่ก็ถามกันบางยาว
เออ
ก็ถามกันบางยาว
อ่าโชว์ตำแหน่งปัจจุบัน
แม่ปวดเยี่ยวแม่นบ่แม่กล้าเอานี่บ่นี่มันเป็นคอยมีคนเห็นดอก
โอ้ยถนนใหญ่บึ้งคนปัญหาเขาถ่ายคลิปมาเห็นเลยเจ้
อุ๊ย เดี๋ยวจะไปอยู่แม่ จะไปเปลี่ยน
อ่าใช่ไหมคะ
จะไปเปลี่ยนหำปลอม
แสดงว่าว่ามีของแท้สิ
<chuckles> บ่ <chuckles>
ไปกินโค้กซ่าๆจักแก้ว
เอาเลยค่ะนะคะ
เออเอา ลอง ลองเบิ่ง
อร่อยมาก
สืบ โอ้โธ่ โอ้โธ่ โอ้ หิวน้ำอีหลีตั่วนี้ ปกติเลาบ่กินเดะพี่น้อง ปกติแกจะไม่แตะโค้กเลย เว้นแต่แบบว่าอยากมีอาการแบบ
แต่วันนี้น่าจะเอาเพิ่มอีกได้ไหม
กระหายน้ำมาก ๆ
มาดู
มีพ่อฮักแม่ฮักในไลฟ์สดเมื่อคืนเพิ่นว่า
ก็ได้
อืม
ถ้าทำเสื้อสีส้ม
ส้มขาว
แม่นค่ะ มันเป็นวันเกิดหนูด้วย
อืม
จะอุดหนุนพะนะ ถ้าบ่สีส้มบ่อุดหนุนพะนะ
<chuckles> หลวง หลวงพ่อจรัญว่าจั่งใดติ
หลวงพ่อจะรัน
อีหล่าเอา อั่น สีส้มสีแสดเด้อ มันจั่งคือจีวร ติ <chuckles> ก็เลยหัว <chuckles> เออ
อุ๊ย อ๋อ
หลวงพ่อจรัญว่า
มันจะได้ใส่เขาอันนั้นได้บ่ค่ะ
ไม่ จริง ๆ มันก็ใส่ไม่ได้หรอก แต่ว่าเพิ่นเปรียบเทียบซื่อว่า เออ มันคือจีวรเพิ่น แล้วเพิ่นก็หัว
ปิดวงเราจะไปบวชกันมาแม่
เอา เอาดิเอา
กี่ร้อย
เอาวัดใด
เอาวัดที่กรุงเทพเลยลงลงกรุงเทพพร้อมพ่อไปเลย
แม่ ม่อแม่ แม่เอาวัดอื่นได้ปะ
ไม่ได้
เพลงยันเพลงหินละหมี
พ่อใหญ่เติงมาบ่มื้อปิดวงอะ
มา
มาแล้วก็ลวงกรุงเทพกันเลยแม่นบ่
ใช่แล้วค่ะ
บ่เอาวัดอื่น
มันต้องอยู่วัดนี้เพราะว่าพระอาจารย์ที่เพิ่นเน้นเน้นบวชน่ะอยู่วัดนี้
โอ้วัดอื่น
อืม
ไม่ได้เป็นตาย้านเลย
พี่เบนแล้วแม่บ่เห็นเพลงเห็นแหม
เอาเจ้าของคิดไปหลายเนาะกระทำเป็นบ่ต้องตื่นต้องย้าน
บ่ไปรอบนี้ก็
ยาน
ขอส่วนบุญ
ไปรอบนี้ก็บอกเพิ่นไปหาแม่แหม่ม
บ่หนูย้านอีหลีหนู
บ่หมายถึงว่าก็บอกเพิ่นอีหล่า บอกว่าไปหาแม่แหม่มเด้อค่ะ ไปหาแม่หนู ไปหาแม่หนู ว่าจั่งซี้
ไปหลอกมันอยู่เทิงกันศาลาหม่องนอนค่ะเพราะว่าเทิงศาลานั่นชั้นสองสิมีแต่แม่กับลูกสองคนนอน
มีคนเลยอะ
ข้างล่างนี่ข้างแม่แม่ซีนอนอยู่ข้างล่างเบิด
อืม อืม
ข้างเทิงเนี่ยสิเป็นไม้เป็นไม้แล้วบ่
โดนไปนี่
มีแอร์ด้วยนะแต่ว่าน่ากลัวมาก
หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลประมาณได้ปีบ่ฮึ
อยู่ไหน อยู่บางบัวทองเหรอ หรืออยู่ไหน
แม่น
วัดหยังวะ
เฮ็ดจั่งใดใส่
หนูอาบน้ำอยู่บัดนี้อั่นเป็นเสียงผู้หญิงเว้าว่าเป็นอีแม่ เอิ้นว่าแพง แล้วก็ดับไฟหนู เสียงได้ยินเสียงดับพร้อม ปั๊บ
อืม
หนูก็เลยย้านบัดนี้หนูก็เลยว่าอิหยังแม่เอิ้นแล้วก็บ่ปากมีหยังนี่ หนูก็เลยสูน
อืม
หนูเลยฟ้าวออกมาหาเลาอยู่ในห้อง แม่ไปเอิ้นแพงเฮ็ดหยังไปดับไฟพร้อมรู้บ่ว่าอาบน้ำบ่เห็นหุ่งหนูว่า
อืม
แล้วเราเลยว่า แม่มันสิได้ออกไปจักเทื่อพะนะนอนในนี่โดนล่ะ เสียงผู้หญิงเลยหนูจำได้
เสียงปิดไฟแล้วไฟก็ดับอีหลีแม่นบ่
เสียงดับไฟแล้วไฟก็ดับอีหลี
ปลานิลนะที่ไปตลาดยังไม่มา เอาเป็นต้มกระดูกอ่อนได้ไหมมันเปื่อยแล้วนะแบบเคี่ยวเปื่อยแล้วมาต้ม
เอาบ่
ได้อยู่
เอาโลด เออ
ได้นะ
เออ เอาเปื่อย ๆ <chuckles>
ได้
แต่แต่ว่าเป็นเนื้อนี่บ่มีแม่นบ่ค่ะ
ต้มต้มแซ่บเนื้อบอก
แม่
มีมีมี
เปื่อยเปื่อย
เปื่อยบ่ค่ะ เปื่อยเปื่อย
เออเอาเอาต้มแซ่บ
เอาต้มแซ่บเนื้อ
เอาสองอย่างเลย
เอา
สองอย่างแม่
เอาอย่างเดียว
เอา
เปลี่ยนเป็น
โอ้ยน้อยๆมันเอาหมูน้ำเอาสองอย่าง
อ๋อตัวเล็ก
ว่า
หนูบ่กินเนื้อ
แม่นค่ะ โอเคพี่น้องแล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ
เอาขมไหมต้มเนื้อแม่
ขมขมอยู่จ้าแต่ว่าบ่บ่ขมแห้ง